ของมากอยู่คือมาหกแปด
หกแปดล่ะ
หกแปด หกแปดตรงห้าสองตรง
ห้าสองตรงหกแปดตรง
อืมเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าตรง
ตัวแรกมีแปด
แปดหก
แปดแปดหกบ่
แปดหก
แปดหกมาแล้วตัวหนึ่งคู่หนึ่ง อืม มาคู่หนึ่งละ เดี๋ยวก็เลขอย่างอีก อืม
ห้าสาม
เอาหาสามเลขห้าเลยครับนี่เด้อ เลขห้าห้าสาม สอง
อืมมีสองหกบ้างบางกลางข้างหลังเนาะ
หก ห้าสามสองหกอืม ยายอ่อนนะ
อืม
อ๋อ
เขาเฮ็ด
เนี่ย กำลังนอนอยู่เนาะกำลังนอนยายใบ ยายใบแล้วครับ กำลังนอนอยู่ งวดนี้บ่พลาดแท้เนาะ งวดที่แล้วนี่พลาดมันมีเข่า มันก็ต้องมีหลุด มันมีหลุด
ก็ผ่าได้เป็นไงกู
มันก็ต้องมีเข่า
ว่าจะกองมาสามหาบ้าง
ว่าจังไดเป็นจังได ยายใบ
บอกสามหาคือสามหา
ฮะ งวดนี้นะยาย
อืม คือสามหาครับ กับสองสาม
มักเท่าใดก็มื้อนี้งวดนี้
มักสามหาสองสาม
เลขหยังก็
สามห้า
สามห้า
สองสาม
สองสาม
อืม
สามห้าก็สองสามงวดนี้
อืมมัก
หนักอยู่ งวดที่แล้ว พลาดนิดนึง งวดนี้เอาใหม่ เนาะ
เอาแบบไร
เอาแบบใดแล้ว <laughs> เอาแบบเอาแบบถูกๆให้ถูกเลยเนาะ
มันคือมันจักมันคือคือว่าคือแล้วอ่ะ
อืม หืม
จักมันคือคือว่าคือแล้วว่ามาหู
อืม กำลังคิดอยู่อ่ะ
สามห้า
สามห้า
สามห้าสองสามข้างล่างข้างบนมันสองเก้าห้าครับ
อืม
หกแปดแปดหกบ้าอ่ะ
มีปากกาเขียนบละบัด
ก็ค่ะ
เราหาปากกาเขียนมึงใหญ่ จังได้ละยายบัดเนี่ย กำลังเปิดตำราอยู่ <laughs> วันนี้เห็นแต่ว่า สามห้า แล้วก็สองสามบ่ยะ
ครับ
แต่ว่าสามห้ามันก็เลขดังอยู่เด้
นั่นคือเกิดกันกันเลยก่อน
อืม มีแต่เลขดังๆอีกแหละ เอาไห
ว่าเงินมันออกทางไหนก่อน
องหนึ่งมันออกสองสองหนึ่งเก้า
สองสองอืมสองสองสามหนึ่งเอาไปเฮ็ด
ตัวสองมีบอสุนิ
มันก็ไปเฮ็ดสองสองเนาะ
อืม
มันมือแปดมือมือสอง
อืม ไห
มือบ้างมือประมาณเนาะ
อืม
สองสอง
สองสอง
แปดสองสองบ่
แปดสองสอง
บ่แม่นสี่สอง
เฮ้ย
สี่สองสอง
เออสี่สองสอง
บ่แม่นบ่มีบ่มีบ่มีท
วันนี้ยังบ่ทันหู
ำบ่ทางหูบ่ใครเฮ็ด
อืม เอาลองเห็ดเวิง
เอาเฮ็ดจังได๋บ่ได้เฮ็ดถูกเนาะ อืม สองสอง บ่แม่นอีกแล้วมันก็หวังมาของมาคือมันมาหกแปด
หกแปดเหรอ
หกแปดตรงห้าสองตรง
ห้าสองตรงหกแปดตรง
อืมเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าตรง
เก้าเจ็ดหรือเจ็ดเก้า
เจ็ดเก้าแล้วเนาะ
อ๋อเจ็ดเก้าเนาะ
โอ้เจ็ดเก้าเจ็ด
อ๋อเก้าเจ็ด
อืมมันก็ต้องซื้อกลับก็เก่าแล้ว
แต่ก็ต้องซื้อกลับเนาะ กั้นไว้เนาะ
ตั้งไว้เนาะ
เออ
มันมือแปดหกกับเก้าห้ากับเจ็ดเก้า ถ้าถึงบางเงินก็บางเงินมันขังล่างบางเงินมันขังว่ามันคือลงมาสามห้า
อืม
สองสาม
อ่างไม่ใช่มา
สองศูนย์ค่ะมันมีศูนย์ลงมา
อ๋อ เอาลองเขียนเบิ้งทีนี่ ว่าได้เลขหยัง
เขียนบ่ได้เขียน
อ๋อ อืม มาเมืองเลขครับ ยายใบ ยายอ่อนไปถามเดี๋ยวมาถามยายใบต่อ
โอ้ยถามต่อก็บ่ได้คือเก่า
เดี๋ยวล้อลุ่นล้อลุ่น
มันมีเออมันมี
อืมมาแล้ว
เขียนก็คือกันเลยเขียนกับหัวกัน
อืม
เออ
มาแล้วผมกำลังเขียนอยู่ อ๋อตัวแรกมีแปด
แปดหก
แปดแปดหกบ่ แปดหกมาแล้วตัวหนึ่งคู่หนึ่ง อืม มาคู่หนึ่งละ เดี๋ยวก็เลขอย่างอีก อืม
ห้าสาม
เอาหาสามเลขหาแล้วครับนี่เด้อ เลขหา เดี๋ยวจะเขียนให้คนใหม่
งามเลย
คนเฒ่าคนเฒ่าเขียนเลขบ่ค่อย งามปานใด ห้าสามเด้อครับ ห้าสามแล้วก็สอง ศูนย์อ่า ห้าสามแล้วก็สองศูนย์
มันจะเอาเอือมันก็เอา ขังเอาขึ้นมาเลยกับห้าเก้า
อืม
ห้าเก้า เก้าเจ็ดข้างหลังละ
อ่า
เก้ามันจะถึงบน
หมดหมดยังบ่เนี่ย แค่นี้แม่นบ่
โอ้เครื่องหลายมันคือหูไก่บ่มันบ่ไก่ก็
อืม
ออกวันหยังบ่นี้ยายใบ
อ่ะเปิดไหมเขียนไหมที่นี่
เครื่องมาก่อนเครื่องมาก่อน
ออกวันหยังงวดนี้ มันออกวันพฤหัส ออกวันพฤหัสมื้อนี้
อืม ห้าสาม สอง
อืมมีสองหกเบิ่งเบิ่งกลางข้างไหนเนาะ
หก ห้าสามสองหกแล้ว
เอาไปก็เอาบ่ไงวะ ห้า
อืม
ห้าเก้าหกเก้า
ห้าสามสองหก
ห้า
ห้า
เก้า
ห้าเก้า แปด หก
สองสาม
อืมแค่นี้แม่นบ่นี่ครับ
สองสามก็มาสองสามก็ใส่สองสามลงนี่
เอา สอง เอาสองสามน้ำเนาะ สองสาม อืม นี่ตามนี้ เดี๋ยวจะให้เบิ่ง
เสียงเสียง
อ่ะเดี๋ยวเขียนให้ไหมแป๊บนึงครับอันนี้เลขยายใบเด้อครับเด้อ ยายใบหนึ่งเมษายน มีเลข ห้าสาม สองหกห้าเก้า แล้วก็ แปดหกสองสามเลขของยายใบครับเนาะ
อืมสองหก
อืม
เออสองหกมันก็เอา
สองหกอันอันเลขตัวนี้ยายใบ มักตัวไหนที่สุดชอบชอบชอบที่สุดเลย ชอบที่สุด
เจ้าของมักสามหาแล้ว
มักสามหา
หาสามสามหาแล้ว
อืมได้มาแต่สายสามหา
จัก
จัก
ยังว่ามัก
<laughs> มัก
มัก
มักเลขสามหานี่แหละเนาะ
อืมมักสามหา
อ่า อ่ะ โอเคยายใบ นะครับยายใบอ่ะนี่เด้อครับเด้อพี่น้องนี่โอเคครับผม
ฟัง